นี่อะไร เฮ้ย
กูอัดคลิปไว้ด้วยเมื่อกี้
อุ้ยโป้ไอ้สัตว์
พี่ไว้ไปเถอะไปเถอะ
โอ้
อ้าวทำไมอะพี่ยิงเขาไม่ตายอะ
มึงมึงนี่หลอนมากเลยเฮีย
โอ้โห
มึงผีสิงไอ้สัตว์
พี่ไว้ไปเถอะไปเปลี่ยนเซิร์ฟปะ
ใครใคร
ทำไมพี่ต้นยิงไม่ตายหรือว่าอะไร
ผมอัดคลิปไปแล้วพี่ผมอัดคลิปไปแล้ว
บ้าปะเนี่ยสองตัวหลังกูเจ๊ะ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 
ยิงไม่ตายหรือว่าอะไรพี่
ไอ้ห่าก็มึงยืนที่กูยิงกูก็ยิงมันธรรมดามึงไปสิงอยู่ในสาวใครจะไปเห็นว่าไอ้ควายเอ้ย
วาร์ปอ่ะ
เป็นไนสัตว์
สิงเต๋าหางยืนข้าง
เป็นไนตู้
ตายเฉยพี่ไอ้
เออ
มันวาร์ปหรือว่าอะไร
มึงก็เอาเหอะ
ฆ่าจริงเปล่า
ไม่มึงจะมึงจะล่องขนาดนี้มึงจะทำเฮียอะไรกูก็ได้กูก็ไม่ว่ามึงหรอกไอ้เฮียกูจะยิงมึงยังไงอะ
มีพลังงานบางอย่าง
อุ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยว่าหน่อยว่าหน่อย
เฮ้ยอะไรวะ
แล้วมึงยืนเล็งใครกันเนี่ย
ข้างบนไง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ใครวะข้างบน
พี่มันมันต่อย
ข้าง
ทำอะไร
ผมพี่ผมเกือบผม
ข้างบนไม่ใช่ข้างบนข้างบนมึงดูเด็กมึงยังมองเห็นมึงมีตาทิพย์มึงก็มองข้างบนเด็กมีตัวอยู่
สโลแบบสะพานคือ
เอาโดนต่อยอ่ะพี่
ทำไมสไนตู้
ไม่ไม่ไม่ใช่ท่านไหนตู้
พี่วายครับมันต่อยผมพี่มันต่อยผม
หมัดสุดท้าย
เปลี่ยนแล้ว
ผมโดนไปหนึ่งหมัด
เนี่ยอยู่
ใครคุยกับกูวะเนี่ย
ไม่ข้างบนเนี่ยเพื่อนเพื่อนก็ดูข้างบนเนี่ยเพื่อน
พรึบ
เห็นกูเห็นกูเห็นกูยืนถอยไปนู่นแล้วเดี๋ยวกูยิงให้
ดูข้างบนเนี่ย เออเออมึงต้องอย่างนี้
โอเคโอเคโอเค
กูก็ตกใจเฮียมึง
รู้เรื่อง
ไอ้ข้างบนเขาให้กูยิง
ระบาด เรื่อง
เฮ้ยใครใครใครอยู่หลังปั๊ม
อ๋อโดนโดนโดน
ใครไอ้มึงเหรอ
ต้นพี่อัดคลิป
ข้างบนเขาให้ผมมาฆ่านายอ่ะ
นี่แหละอ๋อไปแล้วไง
เอ้ย โถ่เอ้ย
เฮ้ย
ใครยิงมอ
เอาตายเลย
แตกแล้วเพื่อนขึ้นมาเลย
ซินวะเฮ้ยปล่อย
ถ้านายถ้านาย
แตกแล้ว
มันเถอะ
จะฆ่าเรานายทำได้อยู่แล้วกู
เลือกกูเกิลเหรอ
เรายังไม่เห็นนายเลยนายจะทำอะไรนายก็ทำ
ตาย
เราเรายังไม่เห็นตัวนายเลยนายอยู่ไหน
ว่ะเฮีย
เอาทำไมพี่ต้น
เขาโปครับ
เราอยู่หลังนายเราหายตัวอยู่
กูว่าละเฮียเขาโปยัดแม่เขาหาย
เราหน้าเราโผล่ไปอ่ะจะตกใจนะ
ครับครับนายดิสไปเหอะนายดิส
นี่ไงโผล่อยู่หลังนายแล้ว
เฮ้ยเฮียยัดเค
โดนต่อย
โอ้ยเฮียพลัง
ไอ้เฮียผีหลอกไอ้สัตว์นี่คนอวดผีไปไหนเฮียเอ้ย
ไอ้เฮียทรงคุณชัดๆอ่ะ
อยู่นี่แล้วมาใหม่
ไอ้ทรงโลกู
ยัดแม่คนอวดผีสัตว์
เอ้ยทำได้ไงอ่ะ ทำได้
เย็ดเค
มันทำอะไรพี่มันทำอะไรพี่
ไงอ่ะ
เย็ดเคคนอวดผีเฮีย
ต่อยอะมั้งหัว
เรื่อง
เอ้ยทำให้
อยู่นี่แล้วเพื่อน
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
เย็ดแม่ เรื่องนี้ริว
เฮ้ยเฮีย
ริวไอ้เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งไอ้
สุดยอดเลยว่ะ
มันทำอะไรพี่
สัตว์ริวจะไม่ยุ่ง
เก่งเก่งมากเลยอ่ะ
พี่ต้น พี่ต้นกดไมค์คุยกับมันแน่
กูไปละกูไปละเฮียริวจะไม่ยุ่ง
เรายืน
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะนายเอ้ยมีคนยิงเรา
ไม่ไม่เราเราถ้าเกิดมีใจนายนายจะเลื่อนรถ
นายไปต่อยมันที
โอ้ยโอ้ยนายสุดยอดเลย
เอ้ย
โอ้โอ้ทำได้ไงอ่ะ
ปะ ไปแล้วเพื่อนหา
โอ้ยเกรียนอ่ะไปเถอะไปเถอะสวัสดีครับ
ไปเถอะครับอย่ายุ่งกับเราเลย
ล่าคน
ไอ้เหี้ยคนอวดผี
อย่ายุ่งกับเราเลยเรา เราเป็นผู้บริสุทธิ์
เย็ดเค
อีผมลงมาได้ของฟรีเฉย
กูหลอนเลยเหี้ยกูขนลุกไอ้สัตว์
โอ้ยยอดเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ยดูนะ
โอ้
เท่ว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอโอมมาอีกแล้ว
ไอ้ยิงมอซินวะ
ไอ้เหี้ยแม่งสไลด์ได้ด้วยอ่ะ
โอม
มึงคิดว่า
ไอ้เหี้ยแม่งสไลด์ได้ด้วยอ่ะ
มึงคิดว่าโปไหมล่ะกูยืนคุยกับ
โอมมัน
เฮ้ยเหี้ยบ้าน
โปอยู่
สี่สิบแปดอ่ะ
สองชั้นยิงมอซินนี่หว่า
จ้ะ
โอ้ย
ใครอยู่หลังปั๊มวะน่ะ
โปเต็มเลย
ไอ้บ้านสองชั้นยิงมอซินนี่
มึงมึงเก่งมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยโป
พี่ไปเถอะพี่ไปเถอะ
โปรไม่ต่ำกว่าสามคนมึงเฮียอะไรเดี๋ยวคนอวดผีเฮียมึงอย่ามายุ่งกันเลยเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
เจอรุ่นใหญ่เขาแล้วอ่ะ เจ้าของถิ่น
เรื่องนี้ริวจะเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
กูไปเลยเฮียเอ้ยโปรแม่งสิงไอ้สัตว์โอ้สิงโรงพยาบาลนี่เฮีย คุย
โหแสดงรถรุ่น
กูอัพคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวกูอัพคลิปแป๊บ
โอ้ยเฮียโคตรสยองเลยถามต้นเด
ทำไมพี่มันทำอะไร
โอ้ยเฮียกูไม่อยากจะพูด
เลยไอ้
คุยเอ้ยกูไม่อยากจะพูดไอ้สัตว์แม่ง แม่งสิงไอ้เฮียผีสิงไอ้สัตว์
ไล่ต่อยคนนะ
โอ้ยมันไม่ได้ไล่หรอกมันโชว์กูเลยล่ะไอ้เหี้ย
โชว์เลย
ต้นไม่ได้มีตัวเดียวพี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกระเป๋าหกสิบโลเป็นเหมือนมันเป๊ะเลย
เอาแล้ว